สวัสดีค่ะเพื่อนๆและผู้รับชมคลิปทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ให้คุณค่าอาหารหลักครบห้าหมู่ค่ะ และเป็นเมนูที่ทำเป็นกับข้าวและกับแกล้มได้นะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม ของเมนูนี้ก็ได้แก่ ไก่นะคะ ไก่ไก่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะค่ะ แล้วก็ทอดแล้วก็พักไว้นะคะ มะม่วงหิมพานต์ค่ะ ทอดนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ พริกค่ะพริก พริกแห้งนะคะ ทอดแล้วก็พักไว้ค่ะ ส่วนผักนะคะ ก็ได้แก่พริกหวานนะคะ หรือพริกระฆังค่ะแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะนำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วต้นหอมนะคะ ต้นหอมก็หั่นท่อนนะคะค่ะ ส่วนเครื่องปรุงรสก็ได้แก่น้ำมันพืชค่ะ กระเทียมกระเทียมสับนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว มะขามเปียกค่ะ พริกไทยค่ะ และซอสมะเขือเทศนะคะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะก่อนอื่นเราก็ต้อง ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็นำน้ำมัน น้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ค่ะ ค่ะพอกระทะร้อนนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะ ค่ะ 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 ต่อจากนั้นเราก็จะต้องนำซอสที่ปรุงปรุงรสไว้นะคะได้แก่ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะมะขามสองช้อนโต๊ะและซอส ซอสมะเขือเทศนะคะ ค่ะ เทลงไปในกระทะเลยนะคะนำส่วนผสมนี้ใส่ลงไปเลยค่ะค่ะ ค่ะแล้วเราก็ผัดค่ะ ผัดซอสนี้ลงไปในกระทะต่อจากนั้นเราก็นำไก่นะคะ นำไก่นี่ค่ะ สองขีดนะคะ ลงไปเลยค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะตามด้วยมะม่วงหิมพานต์นะคะสองขีดค่ะ ตอนนี้เราชั่งตวงมาแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ผักนะคะได้แก่พริกหวานสามสีนะคะค่ะ สีแดงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองสีเขียวนะคะค่ะ อย่างละอย่างละขีดนะคะต่อจากนั้นเราก็ใส่อ่าหอมหัวใหญ่ที่ได้หั่นเรียบร้อยแล้วก็ลงไปเลยนะคะค่ะ ค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้า ค่ะ แล้วก็ใส่หอมนะคะ หอมที่หั่นเป็นท่อนนะคะค่ะลงไปค่ะค่ะ ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็ผัดทั้งสามอย่างลงไปในกระทะพร้อมกันนะคะค่ะ ค่ะต่อจากนั้นนะคะเราก็จะใส่พริกไทยลงไปค่ะพริกไทยนะคะลงไปค่ะ ค่ะ ค่ะน่าทานมากเลยค่ะเราก็ใส่พริกทอดนะคะลงไปค่ะค่ะค่ะหอมมากเลยค่ะค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาปรุงมาชิมดูนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะสามรสนะคะเปรี้ยวเค็มหวานค่ะลองไปที่ดูค่ะ กลมกล่อมมากเลยค่ะต่อจากนั้นเราก็ นำมาใส่จานนะคะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะเมนูนี้เสร็จแล้วค่ะน่าทานมากค่ะหน้าตาของ ไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์นะคะสามรสค่ะใช้ทานกับข้าวค่ะแล้วก็เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะอร่อยมากค่ะ ค่ะค่ะขอฝากเมนูนี้ด้วยนะคะลองไปทำทานดูนะคะไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์ค่ะสามรสค่ะอร่อยมากค่ะสวัสดีค่ะ